สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว KANTIKA PHUMPANOEN รหัส 1631010341307 สาขาโทรคมนาคมเทียบโอน จะมานำเสนอการทำหุ่นยนต์ทรงตัว 2 ล้อนะคะ โดยเริ่มจากการอธิบายทฤษฎี PID Control นะคะ PID Control เป็นระบบควบคุมแบบป้อนกลับที่ใช้กันอย่างกว้างขวาง ซึ่งค่าที่นำไปใช้ในการคำนวณ เป็นค่าความผิดพลาดที่หามาจากความแตกต่างของตัวแปรในกระบวนการและค่าที่ต้องการ ตัวควบคุมจะพยายามลดค่าผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุด ด้วยการปรับค่าสัญญาณขาเข้าของกระบวนการ ค่าตัวแปรของ PID ที่ใช้จะปรับเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของระบบค่ะ วิธีการคำนวณของ PID ขึ้นอยู่กับ 3 ตัวแปรคือ proportional integrate และก็ differential นะคะกำหนดจากผลของความผิดพลาดในปัจจุบัน ค่าปริพันธ์กำหนดจากผลบนพื้นฐานของความผิดพลาด ที่ซึ่งผ่านพ้นไป และค่าอนุพันธ์กำหนดจากผลบนพื้นฐานของอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่าความผิดพลาด น้ำหนักที่เกิดจากการรวมกันของทั้ง 3 นี้จะใช้ในการปรับกระบวนการ โดยการปรับค่าคงที่ใน PID ตัวควบคุมสามารถปรับรูปแบบการควบคุมให้เหมาะสมกับที่กระบวนการต้องการได้ การตอบสนองของตัวควบคุมจะอยู่ในรูปแบบของการไหวตัวของตัวควบคุมจนถึงค่าความผิดพลาด ค่า overshoot และค่าแกว่งของระบบ วิธีของการ PID Control ไม่รับประกันได้ว่า จะเป็นระบบควบคุมที่เหมาะสมที่สุด หรือสามารถทำให้กระบวนการมีความเสถียรแน่นอนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวอุไรวรรณ สวนศิลป์ รหัส 1631010341308 จะมาบอกอุปกรณ์สำหรับทำหุ่นยนต์ทรงตัว 2 ล้อ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. บอร์ด Arduino R3 บอร์ดขับมอเตอร์ L2 98N โมดูลวัดมุม GY521 มอเตอร์ DC 2 ตัว ล้อแดง 2 ล้อ สาย jumper แผ่นอะคริลิกแดง ถ่าน 3.7 2 ก้อน แล้วก็รางฐานค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุพัฒนาพงศ์รหัส 1305 มาอธิบายการต่อวงจรนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะต่อจากแหล่งจ่ายเข้าหาตัว LN298 ก็จะเข้าไปทาง 12 โวลต์กับกาวนะครับ พอผมต่อแหล่งจ่ายเข้าไปแล้ว ผมก็จะมาต่อมอเตอร์ 2 ตัว ซึ่งไอ้มอเตอร์ 2 ตัวก็จะเข้ามากับ LN298 นะครับ เพื่อให้เกิดการขับ พอผมต่อ LN298 เสร็จแล้วผมจะพ่วงจาก 5 โวลต์เข้าหาตัวบอร์ด Arduino นะครับ พอผมได้อย่างนี้แล้วผมก็จะต่อสายของ LN298 ครับ เข้ากับ Arduino ตามขาที่เรากำหนดไว้ในโปรแกรมนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ เข้าหาตัว Arduino พอผมต่อให้เกิดการทำงานของ LN298 ได้แล้ว ผมก็จะมาต่อตัว GY นะครับ GY 521 นะครับ ก็จะตามรูปนี้นะครับ ก็จะที่ขาที่ใช้ก็จะมี SCL กับ SDA แล้วก็ INT นะครับ ที่ใช้ต่อเข้ากับ Arduino ส่วน VCC กับกาวจะเป็นการต่อไฟมาจากตัวของตัว Arduino อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัว GY 521 เกิดการทำงานได้นะครับ ครับ ในส่วนของการต่อวงจรผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายอานนท์วิพัฒนพงศ์รหัส 1305 มาอธิบายการทำงานของโปรแกรมนะครับ ในส่วนแรกคือผมจะกำหนด library ในการทำงานของโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ L298 N กับ GY 521 นะครับ และพอผมได้ library มาแล้ว ผมก็จะเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้แต่ละตัวเกิดการทำงาน พอผมเขียนโปรแกรมได้แล้ว ผมก็จะมาหามุมแต่ละมุมขึ้นมานะครับ เพื่อกำหนดว่าเราต้องใช้มุมเท่าไหร่ในการเขียนโปรแกรม โดยการที่ผมจะใช้อีกโค้ดนี้นะครับ เพื่อหามุม x y แล้วก็ z ขึ้นมานะครับ พอผมได้มุมมาแล้ว ผมก็จะนำมาใส่ในส่วนนี้ ส่วนในมุมในส่วนนี้ผมจะใช้เป็นเบสเดิมของโรงงานนะครับ พอผมได้ค่าองศามาแล้ว ผมก็จะกดรันอีกทีนึง เพื่อให้ได้เป็นองศานี้ขึ้นมานะครับ คือองศาตัวนี้ที่จริงมันจะได้ 180 จุดกว่าๆนะครับ แต่ว่าพอใส่จุดไปแล้วมันทำงานยากครับ มันต่อยากก็เลยใส่ไป 180 ไปเลย แล้วกำหนดค่า KP KD กับ KI ขึ้นมานะครับ คือค่า KP กับ KD มันจะช่วยในการขับมอเตอร์ และก็คำนวณค่า Error ให้ครับ ผมก็เลยจะได้เป็น 2 ค่านี้ขึ้นมา ส่วน KI ผมปิดไว้นะครับ เพราะว่าพื้นจะค่อนข้างเรียบครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ ครับ เสร็จแล้ว ผมก็จะมาดูความเร็วของมอเตอร์นะครับ ในการทำงานของมอเตอร์ คือจะเป็นส่วนนี้ครับกำหนดความเร็วมอเตอร์ว่าจะเร็วจะช้าเท่าไหร่ก็คือกำหนดตรงนี้เลยครับ ผมก็จะได้ค่านี้ในการ ทำหุ่นของผมนะครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ